5 ข้อควรระวังเมื่อกินผักผลไม้สำหรับคนความดันสูง วันนี้ผมมีข้อมูลสำคัญมาฝากสำหรับผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ซึ่งต้องใส่ใจเป็นพิเศษในการเลือกรับประทานผักและผลไม้ แม้ว่าผักผลไม้จะเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็มีบางข้อควรระวังที่คนความดันโลหิตสูงต้องคำนึง วันนี้เรามาดู 5 ข้อควรระวังในการกินผักผลไม้สำหรับคนเป็นความดันสูง 1. ระวังผักผลไม้รสเค็มเช่นมะกอกดองซึ่งมีโซเดียมสูงมาก อาจทำให้ความดันเพิ่มสูงขึ้นได้ควรหลีกเลี่ยงหรือกำจัดปริมาณ 2. ระมัดระวังน้ำผลไม้สำเร็จรูปที่มักมีน้ำตาลเพิ่ม ดื่มมากไปน้ำหนักอาจเพิ่มซึ่งส่งผลให้ความดันสูงขึ้นตาม ควรดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดเองจะดีกว่า 3. พึงระลึกว่าผักผลไม้บางชนิดมีวิตามินเคซึ่งอาจไปเพิ่มผลของยาละลายลิ่มเลือดได้ เช่น พืชตระกูลกะหล่ำบรอกโคลีผักขมควรปรึกษาแพทย์ถ้ากินคู่กับยาละลายลิ่มเลือด 4. อย่ากินผลไม้หวานจัดมากเกินไป เช่นทุเรียนเงาะลำไยมีน้ำตาลสูง กินบ่อยหรือมากไปน้ำหนักอาจขยับขึ้นความดันอาจตามมา เน้นผลไม้รสหวานน้อยจะปลอดภัยกว่า 5. ไม่ควรดื่มน้ำผลไม้ปั่นที่ใส่นมหรือไอศกรีม จะเพิ่มแคลอรี่และน้ำตาลทำให้น้ำหนักเพิ่มความดันสูงขึ้นได้ ควรดื่มสมูทตี้ผักผลไม้ที่ไม่ใส่น้ำตาลแทน สำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูงการกินผักผลไม้เป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องเลือกกินให้เหมาะสมไม่ใส่เกลือหรือน้ำตาลเพิ่มกินแต่พอดี คู่กับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยควบคุมความดันได้ในระยะยาวมีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลภาวะแทรกซ้อนจากความดันโลหิตสูง